เด็กๆ นอกจากจะต้องเรียนความรู้แล้ว ยังต้องหัดทำการงานและทำความดีด้วย เพราะการทำงานจะช่วยให้มีความสามารถ มีความขยันอดทน พึ่งตนเองได้และการทำดีนั้น จะช่วยให้มีความสุข ความเจริญ ทั้งป้องกันตนไว้ไม่ให้ตกต่ำ คุณแม่รู้จักให้หนูทำความดี ความขยันและความอดทนค่ะ คุณแม่เลยยกตัวอย่างของในหลวง ในความขยัน ความอดทนและความตั้งใจเรียน หนูรักในหลวง หนูจึงอยากปฏิบัติตามคำสอนของท่านค่ะ ในความคิดของหนูเรื่องความดี หนูชอบช่วยเหลือคนอื่นค่ะ เช่น บางครั้งแม่ก็พาไปทำบุญ แล้วบางครั้งแม่ก็พาไปบริจาคของให้เด็กกำพร้าค่ะ แล้วเวลาหนูทำความดี หนูรู้สึกมีความสุขมากค่ะ หนูขอเชิญชวนให้น้องๆทุกคนแล้วก็พี่ๆทุกคน ร่วมกันทำความดีตั้งใจเรียนหนังสือ เพราะว่าถ้าเกิดทำความดี ในประเทศของเราจะได้มีความสุขค่ะ ขอพระองค์ทรงพระเจริญค่ะ